บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัดนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 27 เดือนกุมภาพันธ์ในหัวข้อเรื่อง ความสุขแห่งข่าวดี และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏในพระธรรม อิสยาห์บทที่ 61 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 7 นะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่ 61 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 7 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระวิญญาณแห่งพระเจ้าทรงอยู่เหนือข้าพเจ้า เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมข้าพเจ้าไว้ เพื่อนำข่าวดีมายังผู้ที่ทุกข์ใจ พระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาให้เล้าโลมคนที่ชอกช้ำระกำใจ และร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลย และบอกการเปิดเรือนจำออกให้แก่ผู้ที่ถูกจำจอง เพื่อประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า และวันแห่งการแก้แค้นของพระเจ้าของเรา เพื่อเล้าโลมบรรดาผู้ที่ไว้ทุกข์ เพื่อจัดให้บรรดาผู้ที่ไว้ทุกข์ในสิโยน เพื่อประทานมาลัยแทนขี้เถ้าให้เขา น้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์ ผ้าห่มแห่งการสรรเสริญแทนจิตใจที่ท้อถอย เพื่อคนจะเรียกเขาว่าต้นก่อหลวงแห่งความชอบธรรม ที่ซึ่งพระเจ้าทรงปลูกไว้เพื่อพระองค์จะทรงสำแดงพระสิริของพระองค์ เขาทั้งหลายจะสร้างสิ่งปรักหักพังโบราณขึ้นใหม่ เขาจะซ่อมเสริมที่ทิ้งร้างแต่เก่าก่อนขึ้น เขาจะซ่อมหัวเมืองที่ปรักหักพัง คือที่ทิ้งร้างมาหลายชั่วอายุคนแล้วนั้น คนต่างถิ่น จะยืนเลี้ยงฝูงแพะแกะของเจ้าทั้งหลาย คนต่างด้าวจะเป็นคนไถนาและคนแต่งเถาองุ่นของเจ้า แต่เขาจะเรียกเจ้าทั้งหลายว่าปุโรหิตของพระเจ้า คนจะพูดถึงเจ้าว่าเป็นผู้ปรนนิบัติของพระเจ้าของเรา เจ้าทั้งหลายจะได้รับประทานความมั่งคั่งของบรรดาประชาชาติ และเจ้าจะอวดความมั่งมีของเขาทั้งหลาย แทนความอายของเจ้าทั้งหลาย จะได้ส่วนสองส่วน แทนความอดสู เขาทั้งหลายจะเปรมปรีในส่วนของเขา เพราะฉะนั้น ในแผ่นดินของเขาทั้งหลายเขาจะได้สองส่วนเป็นกรรมสิทธิ์ ความชื่นบานเป็นนิจ จะเป็นของเขา คุณผู้ฟังครับ เย็นวันหนึ่งในปีค.ศ. 1964 ได้เกิดแผ่นดินไหวใหญ่ในรัฐ阿拉สกา สร้างความตื่นตระหนกแล้วก็สั่นสะเทือนนานกว่า 4 นาที ด้วยความแรง 9.2 แมกนิจูด ทั้งช่วงตึกของเมืองแองเคอเรจหายไปเหลือเพียงหลุมขนาดใหญ่และก็เศษซากปรักหักพัง ท่ามกลางความมืด และน่ากลัวยามค่ำคืน ผู้สื่อข่าวที่ชื่อจีนี่แชนส์ ยืนถือไมโครโฟนเพื่อจะส่งข่าวสารไปถึงประชาชนผู้สิ้นหวังที่นั่งอยู่ข้างวิทยุของพวกเขา สามีที่ทำงานอยู่ในเขตห่างไกลได้ยินว่าภรรยายังมีชีวิตอยู่หลายครอบครัวที่ว้าวุ่นใจได้ยินว่าลูกชายของเขา ที่ไปค่ายลูกเสือปลอดภัยดีคู่สามีภรรยาได้ยินว่ามีคนพบลูกๆของพวกเขาแล้ว วิทยุกระจายเสียง ได้แจ้งถึงข่าวดีอย่างต่อเนื่อง นี่คือความสุขที่แท้จริงท่ามกลางซากปรักหักพัง คุณผู้ฟังครับ ชนชาติอิสราเอลคงรู้สึกเช่นเดียวกันเมื่อพวกเขาได้ยินถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ว่า พระเจ้าทรงเจิมข้าพเจ้าไว้เพื่อนำข่าวดีมายังผู้ที่ทุกข์ใจ นะครับขณะที่มองไปยังความรกร้างของชีวิต ที่พังพินาศและอนาคตที่มืดมนของพวกเขา เสียงที่ชัดเจนของอิสยาห์ได้นำข่าวดีมาในเวลาที่ดูเหมือนว่ากำลังจะสูญเสียทุกสิ่งไป พระเจ้าทรงตั้งพระทัยที่จะเล้าโลมคนที่ชอกช้ำระกำใจและร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลย นะครับสร้างสิ่งปรักหักพังโบราณขึ้นใหม่ เขาจะซ่อมเสริมที่ทิ้งร้างแต่เก่าก่อนขึ้น ท่ามกลางความหวาดกลัวของพวกเขา ประชากรได้ยินถึงพระสัญญาอันมั่นคงของพระเจ้าและนี่คือข่าวดีของพระองค์ คุณผู้ฟังครับ สำหรับพวกเราในวันนี้ เราได้ยินข่าวดีของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ นี่คือความหมายของคำว่าพระกิตติคุณ ในความกลัวความเจ็บปวดและก็ความล้มเหลวของพวกเรา พระเจ้าทรงนำข่าวดีมา และแล้วความสุขก็ได้เข้ามาทดแทนที่ความทุกข์ใจในชีวิตของเรา คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่าที่แห่งใดที่คุณจำเป็นต้องได้ยินข่าวดี และเมื่อใดที่ข่าวดีของพระเจ้าได้นำความสุขให้เข้ามาแทนที่ความกลัวและความกังวลในชีวิตของคุณ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าข้า ในท่ามกลางสังคมปัจจุบันเราได้ยินแต่ข่าวร้ายอยู่ตลอดเวลา และอยากจะได้ยินข่าวดีๆบ้าง เราต้องการได้ยินพระองค์ตรัสถึงสิ่งต่างๆและต้องการความสุขที่พระองค์จะทรงนำมาให้ในชีวิตของเรา อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในวันต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
องค์พระวิญญาณของพระเจ้า ทรง ครอบครองเหนือจักรวาล พระเจ้าทรงอยู่เหนือดวงมาร เจิมวิญญาณของข้าพระองค์ เพื่อนำข่าวดีไปยังผู้ที่ทุกข์ใจ พระองค์ให้ข้าออกไปนำความหวังความรักและห่วงใย เพื่อจะเล้าโลมคนที่ชอกช้ำหัวใจ ปลอบโยนผู้ที่เศร้าใจ เพื่อให้ชีวิตเปลมปลี พร้อมประกาศเรื่องราวข่าวดี นำวิญญาณที่ถูกจองจำ ช่วยชีวิตพ้นที่คุมขัง นำผู้ที่ยังเป็นเฉลย เพื่อนำข่าวดีไปยังผู้ที่ทุกข์ใจ พระองค์ให้ข้าออกไปนำความหวังความรักและห่วงใย เพื่อจะเล้าโลมคนที่ชอกช้ำหัวใจ ปลอบโยนผู้ที่เศร้าใจ เพื่อให้ชีวิตเปลมปลี นำข่าวดีนี้ไปประกาศเพื่อให้คนทุกชนชาติได้มีโอกาสรับชีวิตใหม่ จับมือร่วมกันผนึกกำลังแล้วก้าวออกไป เป็นหนึ่งเดียวกันในพระวิญญาณร่วมแรงร่วมใจ บอกเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่พระเยซูไถ่บาปของทุกคน นำข่าวดีนี้ไปประกาศเพื่อให้คนทุกชนชาติได้มีโอกาสรับชีวิตใหม่ จับมือร่วมกันผนึกกำลังแล้วก้าวออกไป เป็นหนึ่งเดียวกันในพระวิญญาณร่วมแรงร่วมใจ บอกเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่พระเยซูไถ่บาปของทุกคน เป็นหนึ่งเดียวกันประกาศข่าวดีด้วยสิ้นสุดใจ บอกเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่พระเยซูไถ่บาปของทุกคน